ใครที่เกิดวันอาทิตย์ เดือนสี่และเดือนสิบเอ็ด ปีฉลูและปีวอก ขอบอกว่าคุณเป็นนักสู้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณต่อสู้ด้วยตัวคุณเองทั้งนั้น ฟันฝ่าทุกปัญหามีเพียงแต่ปัญหาของตัวคุณเองที่ปวดหัว แม้แต่ปัญหาของญาติมิตร คุณก็ลุยแหลกเช่นกัน คุณเป็นคนมีจิตใจเข้มแข็งและหนักแน่น มีความขยันขันแข็ง มีมานะในการก่อร่างสร้างตัว มีหน้าตา บุคลิกและนิสัยใจคอ คล้ายกับบิดาหรือมารดาของตัวคุณเอง คุณเป็นคนมีบุญบารมีเก่าประจำตัว ใครที่คิดร้ายกับคุณมักจะทำอะไรคุณไม่ได้ และแพ้ภัยตัวเองไปเสียก่อน สำหรับเรื่องของคู่ครองของคุณนั้น จะเป็นคนมีฐานะและมีอายุมาก แต่คุณจะได้พึ่งพาอาศัยคู่ของคุณ สำหรับอาชีพที่เหมาะสม คืออาชีพรับราชการหรืออาชีพผู้พิพากษา หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้า ห้างสรรพสินค้า จะทำให้ตัวคุณเจริญรุ่งเรืองและสร้างฐานะให้เป็นปึกแผ่นได้เร็วกว่าอาชีพอื่น